สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะสอนวิธีการใช้โปรแกรม SW TRUSS นะคะ ในการที่เราจะตรวจคำตอบของแบบฝึกหัดเรานะคะอ่าเราจะได้รู้ว่าเราทำถูกไหมนะคะ ก่อนอื่นก็ให้นิสิตไปดาวน์โหลดโปรแกรม SW TRUSS เนี่ยมาจาก Android นะคะ โทรศัพท์ Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ เอาเรามาเริ่มต้นกันเลย ก่อนอื่นนะคะ พอเราดาวน์โหลดมาได้เราเปิดโปรแกรมมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีตารางตารางให้เราดูนะคะอ่าถ้าเราคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูป truss เนี่ยนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะมีเกี่ยวกับการจัดการไฟล์เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการ setting ที่เรามาดูการ setting นะคะอ่า setting ที่สำคัญที่เกี่ยวกับเราก็จะมีเรื่องของ unit นะคะ unit ก็คืออความยาวนะคะ ความยาวสเกลนะคะ ความยาวของสเกลของของระยะทางอ่ะมันออกมาเป็นเมตร อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ จะเป็นเป็นเมตร เป็นฟุต เป็นนิ้วก็ได้นะคะอาอาจารย์เอาเป็นเมตรนะคะอ่าทีนี้ force นะคะไอตัวหนึ่งที่เราต้องดูคือ force ก็คือแรงที่กระทำนะคะ มันจะมีออกมาเป็นนิวตัน กิโลนิวตัน กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ kip นะคะ แล้วก็ปอนด์อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราเออเราไม่มีเป็นตันนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราไม่มีเป็นตันเราใช้หน่วยอะไรก็ได้ แต่เราให้เราระลึกเสมอว่าหน่วยที่เราเออเออใช้หน่วยอื่นแทนตันไปเลยพูดง่ายๆ คือ เพราะฉะนั้นแต่คำตอบออกมาหน่วยมันจะออกมาเป็นตันนะคะอ่าเราเราต้องเปลี่ยนในใจอะพูดง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มีตัน ข้อนี้มันจะเป็นข้อที่ใช้ตันเนาะรูปข้างล่างเนาะอาจารย์จะต้องใช้เห็นไหมรูปข้างล่างหน่วยจะเป็นตันเนาะอ่าแต่ข้อนี้อาจารย์ไม่มีไม่มีหน่วยเป็นตัน อาจารย์ก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์ก็จะใช้กิโลนิวตันไปนั่นแหละอ่านะคะ cancel นะคะอ่าทีนี้พอเราเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเราก็ออกมานะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะตั้งชื่อเป็นไฟล์ที่เรารู้จักหรือที่อะไรก็ตามแต่นะเราก็เข้าไปที่ new นะคะแล้วก็เขียนชื่อของเอ้ยแล้วก็พิมพ์ชื่อของมันนะคะวันนี้อาจารย์ตั้งชื่อเป็น ex แล้วกันนะคะอ่า exam นะคะ อาจารย์ก็ create นะคะอ้าวอาจารย์ลืมลบนะอ่าอาจารย์ก็ create นะคะอาจารย์ก็ได้ไฟล์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หลักการทำงานของมันเนี่ยนะคะ เราต้องสร้าง truss ขึ้นมาก่อนบนสเกลที่มันให้เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการสร้าง truss จากสเกลของเรานะคะ ก่อนเราจะสร้าง truss นะคะ เราจะต้องสร้างเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า node joint เนี่ยแหละค่ะ joint สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ จอยสีฟ้าๆเนี่ยเขาเรียกว่า node นะคะ เราจะเรียกมันว่า node เราต้องใส่ node ก่อนแล้วค่อยสร้าง member เชื่อมเชื่อม node นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการสร้าง node คุณกดไปตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เห็นไหมคะอ่าเครื่องหมายบวกนะคะอ่ามันก็จะมีไอคอนขึ้นมาให้เราเพิ่มคำว่าไอ้กดไปที่คำว่า add node นะคะ ตัวนี้กดเข้าไปเลยค่ะ อ่าพอเรากดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไปจิ้มที่จุดเริ่มต้น ทีนี้เราควรจะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ เราควรจะเริ่มต้นตรง ศูนย์ ศูนย์ จะได้ดูง่ายนะคะอ่าแต่จริงๆคุณเริ่มตรงไหนก็ได้อ่าอาจารย์จะเริ่มต้นตรง ศูนย์ ศูนย์ เนาะอาจารย์ก็เริ่มต้น ศูนย์ ศูนย์ เป็นจุดแรกจุด A นะอ่ามันก็จะให้ชื่อเริ่มต้นเป็นชื่อศูนย์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเพิ่มจุดอื่นลงไปนะคะ โดยใช้สเกลจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่ม add จุดที่สองเข้าไปเห็นไหมคะ จากจุด A มาหาจุด B มันเดินทางมาทางแกน x สี่ เมตรนะคะ เห็นไหมระยะทางข้างล่างเป็น สี่ เมตร เราก็กดจุดที่จุดที่หนึ่งอ่ากดอ่าศูนย์แล้วก็หนึ่งเห็นไหมคะ มาแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็ทำการเพิ่มอีกนะคะเราสามารถขยับเลื่อนได้นะคะ สเกลนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สเกลต่อไปมันจะเป็น สาม เมตร แต่ระยะทางของเรามันทีละ สอง เมตรนะคะ อาจารย์ก็จะขยายมันออกนะคะอ่าขยายออกมาออก เพื่อให้เห็นเป็นสเกลที่ละเอียดขึ้นนะคะอ่าทีนี้ใช้ สอง นิ้วถ่างเนี่ยแหละนะคะ คุณก็ add นะคะ add node เหมือนเดิม สี่บวกสามก็เป็น เจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด เมตรนะคะอ่าได้ สาม จุดแล้วเนาะ ทีนี้จุดที่สี่เนี่ยมันจุด D อยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างบนสูงเข้าไปเท่าไหร่ สอง เมตร เราก็อยู่ข้างบนเหนือจุดหนึ่งไป สอง เมตร เอ้ยเป็น สี่ เมตรนะคะ เราก็กดนะคะอ่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ทั้งหมด สี่ จุดเรียบร้อยแล้ว ตามรูปข้างล่างนี้เลยนะคะ รูปข้างล่างนี้มีอยู่ สี่ จุดเห็นไหมอ่าอันนี้เป็น ศูนย์นะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง แล้วอันนี้ก็เป็น สอง แล้วอันนี้ก็เป็น สามนะอาจารย์ได้เรียบร้อยแล้วตามภาพนี้ จากนั้นเราจะเชื่อม Member ค่ะ กดเข้าไปที่คำว่า add member นะคะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะคะ เรากดเข้าไปที่ add member นะคะ ก็ member แรกก็ลากไปค่ะศูนย์กับ หนึ่ง เจอกัน ต่อไป member ต่อไปก็กดที่ add member อีก หนึ่ง ไปหาสองอ่า add member อีกนะคะสองไปหาสามอ่า add member อีกนะคะศูนย์ไปหาสามนะคะ add member อีกก็คือ หนึ่ง ไปหาสามนะคะ เรียบร้อยแล้วโครงสร้าง truss ของเรานะคะอ่าอันนี้ไม่ต้องตกใจมันใส่ default นี่มันใส่คุณสมบัติของ member เราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะเราไม่ได้ analyze การแอ่นตัวอะไรของมันนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่หรือไม่ได้หาหน่วยแรงนะคะ เราต้องหาตอนนี้เราหาแค่แรงใน member อ่ะเราก็ไว้อย่างนี้แหละนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อพอเราได้อย่างนี้แล้วเราต้องใส่อะไรต่อนะคะ เราจะต้องใส่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า support นะคะ ตอนนี้ support เรามีอยู่ที่จุด A จุด A เป็น hinge เนาะอ๋อรูปนี้นะคะ รูปนี้มันเป็นรูปสรุปอ่าแต่รูปจริงมันเป็นรูปนี้เนาะอ่าจุด A มันเป็น hinge นะอ่าจุด A มันเป็น hinge เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ hinge ลงไปเห็นไหมคะ อันแรก hinge เราก็กดไปที่เลขศูนย์นะคะ กด hinge ก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่เลขศูนย์นะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จุด C นะคะ จุด C จุด C ก็เป็น roller เห็นไหมก็ใส่ roller support นะ กดไปที่หมายเลขสอง หมายเลขสองคือจุด C เนาะ ทีนี้เวลา roller มันจะถามว่าทำมุมเท่าไหร่กับแกน x เห็นไหมคะ แกน x อยู่อย่างนี้เนาะ มันทำมุม เก้าสิบ องศากับแกน x นะคะ เราก็ add เข้าไปนะคะ เห็นไหม ตัวนี้มันฐานมันจะทำมุม เก้าสิบ องศากับแกน x มันสามารถทำเป็นมุมอื่นก็ได้ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นโครงสร้างของ truss เรียบร้อยแล้ว เป็นรูปตามนี้เลยนะคะ อ่า นิสิตดูนะคะ รูปร่างของ truss ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการใส่ load ค่ะ อ่า เราจะทำการใส่ load เราก็ไปที่ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ลูกศรนี่ add load มันขึ้นมาเนาะ เรากดเข้าไปค่ะ nodal point load เราใส่ nodal point load นะ อ่า กดเข้าไปนะคะ ที่จุดสามนะคะ ตัวแรกเราจะใส่ตัวไหน อาจารย์จะใส่ตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ตันก่อนแล้วกันนะคะ กิโลนิวตันเนี่ยเรา assume ว่ามันเป็นตันเนาะ อ่า เราไม่ต้องสนใจเราใส่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะคะ โอเค นะคะ ทีนี้มุมที่มันทำเนาะ มุมตัวนี้มันทำกับแกน x เก้าสิบ องศานะคะ ตัวนี้เห็นไหม หนึ่งร้อยสามสิบ มันจะทำกับแกน x เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็น เก้าสิบ ก็กด save เนี่ย ได้ load เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม หนึ่งร้อยสามสิบ มุม เก้าสิบ องศา รูปก็จะออกมา ยังมี load อีกตัวหนึ่ง อ้าว เราต้องใส่ครบ ใส่ nodal load นะคะ อ่า จุดสามเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้ไอ้ตัวนี้ทำมุมเท่าไหร่ อันนี้มุมมันจะทำมุม ศูนย์ องศากับแกน x นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใส่เป็น ศูนย์ โอเค ขนาดของมันเท่าไหร่ อ่ะ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เราก็ใส่ โอเค นะคะ กด save นะคะ เห็นไหม มันก็จะออกมา หนึ่งร้อยสามสิบ ทำมุม ยี่สิบห้า องศากับแกน x นะคะ ในนี้หน่วยมันเป็นกิโลนิวตัน แต่เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นตันซะนะคะ คือในในเนี้ยนะคะ มันออกมาเพราะว่ามันกำหนด มันไม่มีหน่วยของตัน เราก็เลยใช้อันนี้แทนนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ในความเป็นจริงมันก็คือตัน เนาะ ตัวนี้เป็นตัน มี หนึ่งร้อยสามสิบ ทำลง ยี่สิบห้า กระทำไปทางด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยแรงที่มันออกมาได้มันจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า มันจะได้เป็นไปตามรูปนี้เลยนะคะ อ่า รูปนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็น อ่า เราไปตรวจคำตอบของเราด้วย คำตอบของเราถูกไหมนะคะ อาจารย์สไลด์ไป อ่า อ่า ยี่สิบห้า ตัน เห็นไหมคะ กิโลนิวตันนี่คือตันนะ ยี่สิบห้า ตันมาทางนี้ค่ะ เจ็ดสิบ โอเค ไปทางนี้ หกสิบ ขึ้น โอเค แล้วแรงข้างในล่ะคะ แรงข้างใน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เออ เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้า ก็คือประมาณ เก้าสิบเก้า ตัน เห็นไหมคะ อ่า เป็นตัว C compression นะคะ อันนี้ เจ็ดสิบห้า อ่า นะคะ เป็น compression ตันเหมือนกัน เห็นไหมคะ ตรงกันเลย ของเราเป็นลบ เห็นไหมคะ ข้างล่าง สี่สิบห้า ตันนะเป็นบวกนะ tension ตัว T ข้างหลังเห็นไหมคะ อันนี้ก็ สี่สิบห้า ตันเป็นบวกนะคะอ่า member ทั้งหมด ตัวกลางเป็นเท่าไหร่คะศูนย์อ่าก็ศูนย์เหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราอยากทำ member อื่น เราทำตรงนี้ต่อเลยก็ได้นะ มาสร้าง node ใหม่ พื้นที่ยังมีอีกทำได้ หรือใครจะขึ้นไฟล์ใหม่ก็ได้ก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้าเราใส่ load ผิดแล้วเราจะแก้ยังไงนะคะ สมมติว่าเราใส่ load ตัวนี้ผิด เราคลิกเข้าไปที่ load ตัวนี้เลยค่ะ มันจะมีให้ edit เห็นไหมคะ คุณก็เข้าไป edit ได้นะคะอ่าคุณอยากจะลบ คุณอยากจะลบตรงไหน คุณก็คลิกเข้าไปแล้วกด delete ได้นะคะ member ก็เหมือนกันก็ใช้หลักการแก้อย่างนี้นะคะ นิสิตลองไปเล่นดูนะคะ สนุกดีแล้วเรายังได้ตรวจคำตอบโจทย์ของเราด้วยนะ โอเคว่าเราทำถูกไหม เพราะว่าอาจารย์ให้โจทย์เฉพาะคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองตรวจคำตอบของคุณดู โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ